สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ป้ามากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ได้น้ำพริกปลาทูจ้าพี่น้อง ซื้อมาแต่ตลาดนัดโรงพยาบาลจ้าพี่น้อง พาพ่อใหญ่ไปหาหมอ มาจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า ปลาทูตัวละ 40 บาทจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่เติมอยู่ มาค่ะ กินนำกันแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง ผัดยอดฟักแม้วจ้ะพี่น้อง 40 บาทคือกัน น้ำพริก 20 บาทจ้ะพี่น้อง ตอนนี้แซ่บอยู่ ใส่บักแข้งนำ บ่มีเวลาสิมาเฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย เหม็นคนไข้ ทอดก็ได้ ต้องซื้อเพิ่น มาจ้าพี่น้อง กินนำกันนำยายเด้อจ้า ออกโรงพยาบาลมาแล้วล่ะ ตาก็ได้ เป็นไข้หวัดใหญ่ว่าซั่น หมอเพิ่นว่า ไปนอนโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งจ้ะพี่น้อง กินไปพอแล้วมื้อ บ่มักจักอย่างดอกพี่น้อง มักก้อยกุ้งไปจั่งซั้นป้า ปลาทูก็ต้องตำน้ำพริกจั่งซั้นแหม ยังถืกใจ มาทอดกินจั่งซี้บ่ค่อยมักปานใด แต่ว่าก็ต้องกิน มาตำก็บ่ได้เอาครกเอาสากมา บ่มี มีอยู่ครกหน่วยใหญ่ๆ ตำบ่เป็นจ้ะพี่น้อง โอ้ย เนี่ย ปลาเล็กกินไหม ไม่เอาเหรอ ทำไมอ่ะ อร่อยนะ เนี่ย ผัดผัก เวฟแล้วร้อน ไม่ได้เย็นเลย ข้าวไปตักข้าวมาไป แซ่บจ้ะพี่น้อง มีเห็ดหอม มีเห็ดนางฟ้า เห็ดหอมดอกใหญ่ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดหอม เอามีเต้าหู้นำ ทั้งกินทั้งถ่ายบ่สะดวกแหมพี่น้อง มันถือกล้องเอาอันแหม มาเด้อจ้ะพี่น้อง กินนำยายแซ่บๆ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เป็นกำลังใจให้กัน ถ้ามีเวลาก็ไปให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ป้าขอกินก่อนจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ